สวัสดีครับก็ขอนำทุกท่านครับเข้ามารับชมแมตช์จำลองการแข่งขันครับก็นัดกระชับมิตรครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนำทีมโดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับวันนี้มา ลงดวลกับ เรอัลเบติสครับ ก็เคสนี้ก็คือแอนโทนีครับย้ายไปถาวรครับอยู่กับเรอัลเบติสเรียบร้อยนะครับหมายเลข 7 วันนี้ก็กลับมาเจอทีมเก่ากันครับมาดูกันว่า
The players are ready to
เรอัลเบติสครับ ของแอนโทนีครับ
contest that lies ahead.
เมื่อมาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคปัจจุบันครับได้ตัวใหม่มา 2 ตัวครับไบรอันเอมโบโมกับมาติอุสกุนยาครับ
Game it stages
ใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปครับ ผู้รักษาประตูครับวันนี้เป็น
arenas in this
บาเยนดี้ครับได้ลงเป็นตัวจริงเนื่องจาก อังเดโอนาน่าครับเจ็บ hamstring ครับก็พักยาวเลยตลอด pre-season ครับ เดี๋ยวเรามาดู line-up ของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาในแผน 3-4-3 ครับวันนี้เราจะได้เห็นหน้าเป้าเจอซัวเซิร์กเซ่ครับ
I really
มาที่กุนย่าครับทางซ้ายขวาเป็นไบรอันเอมโบโมครับ
not picked up
ประสานงานกัน 3 ตัวรุกครับ เรอัลเบติสครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าเป็นบากัมบูครับ มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นอิสโกขวาเป็นแอนโทนีครับหมายเลข 7ครับขออภัย สามารถ ทายผลสกอร์กันมาได้ครับว่าคู่นี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ครับ ที่ใต้คลิปได้เลยครับก่อนจะเริ่มคลิปฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เกมเริ่มครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ เรอัลเบติส ชุดสีขาวสลับเขียวครับ บอลอยู่ที่แฮร์รี่แม็กควายครับ ก็ บาเยนดีครับเป็น มือหนึ่งตอนนี้ครับตลอด pre-season 5-6 เกม ทั้งเดือน กรกฎาคมและสิงหาคมครับ รวมถึงแมตช์นี้ด้วยครับโอนาน่า ก็เจ็บยาวครับพักฟื้น หลายสัปดาห์ครับ ออกหลังครับเป็นบอลตั้งเตะเรอัลเบติสครับ แอเรียนครับ ย้ายมาจากลิเวอร์พูลครับตัวนี้เอ้าอิสโก้ไปไม่ดีจังหวะนี้ครับ ครับโจซัวเซิร์กเซ่ครับยิงลูกนี้เซิร์กเซ่หูได้ทักทายก่อนเลยครับจังหวะนี้ครับ ก็นัดที่แล้วอุ่นเครื่องกับลีดชนะไป 4-1 ครับเซิร์กเซ่ซัดไป 2 คุณย่าซัดไป 2 ครับ ดีลของไบรอันเอมโบโมครับน่าจะจบที่65ล้านปอนด์ครับ เหลือคุยกันอีกแค่ 2.5 ล้านปอนด์เท่านั้นเอง แมนเต็ดยื่นไป 62 ล้านโยนเขาหาลูกนี้เรียบร้อยไหมโอ้โหยนคานครับซ้ำโอ้โหไม่ได้ครับแอนโทนีครับ โอ้โห สามลูกนี้อ้าวไม่มีใครไล่ก็ต้องปล่อยอ้าวยังไงครับ โอ้บอล <laughs> โอ้โหดูครับแม่ AI แปลกๆครับวันนี้มาไทเดลิกครับ มาทางซ้ายครับดาโลบรูโน่ เฟร์นันเดส ก็ทางรูเบนอาโมริมครับก็ มองหาผู้รักษาประตู ที่จะมาทดแทนโอนาด้วยครับก็อาจจะ ยาวจนถึงเปิดฤดูกาลช่วงแรกเลยครับโอ้แล้ว5เกมแรกของยูไนเต็ดนี่เจอโหดๆทั้งนั้นเลยครับ ยิงไงครับจังหวะนี้ เจอทีมใหญ่หมดเลยครับเปิดสนามนี่เจออาร์เซนอลก่อน ก็5เกมแรกนะครับ ก็น่าจะ ส่งผลชี้ชะตาอนาคตของอาโมริมได้เลยครับ ถ้าเกิดว่า หานักเตะที่ต้องการไม่ได้ครับ ลูกนี้ครับ มาสลาวีครับ ดิวของหน้าเป้าเนี่ย ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นครับ ว่าจะเป็น โอซิมเฮน ก็มีเซนฟรีอยู่นะครับ มีนักเตะที่จะหมดสัญญาอย่างเรสกินครับ เคเวิร์ตเลวิน เจมี่วาร์ดี้ครับก็มีข่าว
Very well played. He can't hurt you with his back to goal.
หรือแม้กระทั่งการปั้นชิโดบีครับมาเล่น เป็นตัวหลักนะครับในฤดูกาลนี้ครับชิโดบีก็จะเข้ามายิงลูกนี้ครับโอ้โห จะเปลี่ยนมาสวมหมายเลข32นะครับดาโลเปลี่ยนไปใส่หมายเลข2
Real Betis
หมายเลข10เป็นมาทิอุสคุนย่าครับ
But I'm all for simplicity, Peter. If it works.
มาครับโรเซโซมาที่มาร์คโลค่าครับ ยกมา บากัมบูจังหวะนี้ครับ ก็
Keeper sends it forward.
เอาจังหวะนี้คุณย่าล็อกไปสวยครับเซอร์เซ่มาที่อามัดครับ ไบอันเอมโบโมครับ เจอกับ เฟอร์ราดครับแหมจังหวะนี้ล็อกไปได้2-1โอ้ยังไปโอ้โหแล้วไปดื้อๆเลยแล้วเซอร์เซ่ยิงโอ้โหชนคานครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ เจอซัวเซอร์เซ่ครับล่างทองครับโอ้โหเกมที่แล้วนี่ กดไป2เม็ดครับ หน้าเป้าตอนนี้ก็เหลือแค่2ตัวครับเหลือเซอร์เซ่กับฮอยลุน แล้วก็ดาวรุ่งอย่างชิโดบีครับ ถ้าเกิดว่ายังหาศูนย์หน้าไม่ได้ก็คงต้องใช้เซอร์เซ่เล่นกับฮอยลุนครับสลับกันไป ยกมา กระดาษครับถึงบอลก่อนเก็บบอลได้ครับ โอ้โหแล้วโดนคาเซมิโร่ครับล่างทองครับโอ้โหคาเซมิโร่ก็ กลับมายึดเป็นตัวจริงได้อีกครั้งหนึ่งครับ มาทาเดลิกครับ เดลิกขึ้นมาแฮร์รี่แม็กควาย อามัดดิยาโลครับโอ้โห บูโน่เฟอร์นันเดสครับ สวยครับโจซัวเซอร์เซ่โอ้โหแล้วจ่ายจังหวะเดียว จังหวะนี้คุณย่าครับคุณย่าผ่าน โรเซโซ เอาจังหวะนี้อามัดครับมาที่เอมโบโมยิง เข้ามืออาเดียนครับ 35 นาทีผ่านไปครับ ก็เป็นบอลของยูไนเต็ดได้บุก ดีกว่าครับ มาร์คโลค่าครับแอนโทนี ยัง ไม่ได้แผงฤทธิ์อะไรครับ ก็เป็นเกมแรกครับที่ กลับมาเจอทีมเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Drives it forward.
แอนโทนีนี่ยอมลดค่าเหนื่อยนะครับเพื่อที่จะย้ายทีมด้วยครับ
Plays it forward.
โอ้จังหวะนี้ครับไบรอันเอมโบโมครับเอมโบโม3โอ้โหโดน3-1ไม่รอดครับ พาโบฟานาวครับขึ้นมา พาโบฟานาวนี่ก็ย้ายมาจาก เวสต์แฮมนะครับ เวลาดครับ มาครับ มาอิสโก้ครับอิสโก้โอ้โหจังหวะนี้ไม่ผ่านมาเทอุสคุนย่า อามัด คุนย่า ถังอูดคุนย่ามิโอมาลูกดาโลยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหครับมา โอ้โหเมื่อสักครู่นี้นึกว่าเป็นมาเทอุสคุนย่าครับแต่เป็น
Little ahead of himself then.
เดียโก้ดาโลครับโอ้โหดูครับยิงออกไปเฉยเลยครับโอ้โห ปากประตูโล่งๆครับแม่ ก็น่าเสียดายครับ พลาดประตูขึ้นนำเลยครับโอ้โห รูบาวครับ อิสโก้ ก็ยังมีเครื่องหมายคำถามกับแบ็กซ้ายวิงแบ็กฝั่งซ้ายเอาละครับบากัมบูซัดลูกนี้โอ้โห super save บ้างครับอันไทเบนดีครับทด0 นาทีแอนโทนีแย่งคืนมาได้ครับแอนโทนีล็อกปาดมาที่อิสโก้ยิงลูกนี้โอ้โห เอามือของไบเอนดี้ครับพุ่มออกมาหมดครึ่งแรกครับเสมอ0-0ก็ต้องมาต่อกันในครึ่งหลังครับบากัมบูก็ได้ซัดไปบ้างครับในครึ่งแรก ก็ยังถือว่าทำเกมกันสูสีครับนี่ครับโอกาสเข้าทำครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด5 ครั้งเข้ากรอบ1 ครั้งครับ ส่วนเรอัลเบติสครับยิง3เข้ากรอบ2นะฮะมาดูเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ
Teams are going to keep doing
เสมอคู่นี้ครับก็ดวลจุดโทษกันเลยเพราะว่าเป็นเกมแมตช์กระชับมิตรเท่านั้นเองครับมาร์คบราธาครับ ย้ายมาจาก
at this stage, but certainly not
บาร์เซโลนาครับ
It is 0-0 here at half-time.
ปาโบฟานาวครับ มาที่ประหลาด ยกมาจะให้บากัมบูโอ้โหแล้วไปอยู่หลังแฮร์รี่แม็กควายเรียบร้อยเลยครับ บอลอยู่ที่เอ็มบอมโอ้โหโดนจังหวะนี้เป็น ยูไนเต็ดได้ฟาวล์ครับ เป็นจังหวะไบรอันเอ็มเบอร์โมครับ ดูครับโอ้โหโดนแขน ของพาโบฟานาวครับ ทุบไปด้านหลัง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ฟรีคิกครับลูกนี้ครับ บอลโยนจากบูโน่ เฟอร์นันเดส บูโน่ เฟอร์นันเดส จ่ายสั้นมา มาไทเดลิกครับ
Tries to get it forward quickly.
ดาโล วิงแบ็กฝั่งซ้ายครับก็มีทั้งเพทริกดอกูครับ ที่เล่นได้
Dalot
ลุคชอก็เล่นได้ครับ
shrugged off the ball.
นี้ใช้งานเดียโกดาโลครับ ฝั่งขวาเป็นอามัดเดียโลครับประจำการแบบ 100% โอ้ยิงลูกนี้เอ้าหูยมาเทอุสกุนย่าครับโอ้โห ดูครับสอดเข้ามายิงเฉยเลยครับดูครับลูกนี้ แล้วอาเดียนขาตายไปแล้วครับโอ้โหเกือบครับ เฉียวเสาไว้นิดเดียวครับสำหรับมาเทอุสกุนย่าครับ หมายเลข10คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ปัจจุบันก็แรดฟอร์ดนะครับ
Lo Celso.
ก็ยังกลับมาซ้อมที่แคริงตันครับแต่ว่าแยกซ้อมเดี่ยว น่าจะรอย้ายทีมครับ ก็มี2สโมสรนะครับให้ความสนใจครับก็บาร์เซโลนากับบาเยิร์นมิวนิกครับ
Mazraoui.
มาครับจังหวะนี้ก็บาร์เซโลนาเนี่ย
Mbeumo.
พลาด
That's a foul. Free kick's been given.
ดีลของนิโก้วิลเลียมไปครับที่ต่อสัญญากับบิลบาวไป
Talking to, I think.
10 ฤดูกาลครับ
Yes, it is.
ส่วนบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับ ก็ เสีย มิดฟิลด์อูจังหวะนี้ก่อนครับ <laughs> โบโม่ครับแม่ จังหวะนี้ประหลาดครับ จะโยนมา นาตานครับ มาลูกนี้มาร์คโลคา สายครับพาโบฟานาวครับ โอ้บอลบุกของ โอ้จังหวะนี้ครับเร็วกว่าครับ
Pablo Fornals
เฟอร์นาวยกมาลูกนี้เบนดี้ทุบออกไปครับ
played into the middle.
ยังเป็นบอลของเบติสครับเปอร์ลาส เบติสตรงกลางมีโลเซโซ ออกซ้ายมา พาโบฟานาวครับแอนโทนีครับแอนโทนี ล็อกมาลูกนี้ครับ ก็ได้ย้ายทีมสมใจครับแอนโทนี ยอมลดค่าเหนื่อย
Displaying his defensive capabilities there.
ก็ยอมทุกอย่างครับ ไม่มีปากไม่มีเสียง
No striker's tackle.
กับสโมสร ครับ
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
ไม่เคย พูดไม่ดีกับสโมสรครับก็ถือว่า สปิริตสูงครับ
I think
ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับ
team, your striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
3 ฤดูกาล กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับ เดียโก้ดาโลครับ ดาโล
That is terrific skill.
โอ้ จังหวะนี้สวยครับ โยนเข้า มา
Whipped in.
ไม่ถึง เอาละ ครับโลเซ
And he just whacks it away.
โซคืนมา บาต้าครับ ยกมาลูกนี้ครับอิสโก้ ลุยบาวครับ
Well into the second half, and still there's nothing between them.
อิส โก้ครับ เบติสมาแล้วครับ มาที่ฟนาว
Pablo Fornals.
โลค่าครับ มาที่บากัมบูครับ บากัมบูหาช่องอิงลูกนี้หุ้ย super save ครับ เป็นไบเยนดี้เซฟ โอ้โห จังหวะนี้ครับ
Cedric Bakambu
แหมก็ ได้มาจบบ้างครับ
sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
แหมวันนี้เตะที่สนาม ถึงเชียงรายครับ ดูสัตว์ลูกนี้โอ้โห ก็ยังมีเครื่องหมายคำถามครับกับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ครับยิงตรงกรอบยิง3เข้ากรอบ1เหมือนกันครับเซิร์กเซ่กับบากัมบูครับยกมาลูกนี้อัพได้ครับ
Idea, well, they came to that.
บาเยนดี้ครับ สาประตูมือหนึ่งของทีมชาติตุรกีครับ กาเซมิโล มาสลาอุย จ่ายมา ที
It's played forward.
่ อามัดโอ้อามัดเลี้ยงไม่ผ่านครับโดนแย่งไป จังหวะนี้ครับมาร์คโซค่าครับ
Get the better of his opposite number.
เอ้า เอ็มโบโมลงมาครับเซิร์กเซ่ขวามา อ้าวมาทิอุสคุนย่าหลุดเดี่ยวลูกนี้ยิงโอ้โห
And back in.
ติดบล็อกครับ
They really should have been made to pay.
อาเดียนครับ ลงมาลูกนี้ แอนโทนีครับ
Anthony.
โอ้ยโดนเสียบลูกนี้ล่วงไปเลยครับ ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับโอ้แล้วเป็นบอลน่าจะมีใบเหลืองย้อนหลังครับ มาที่พาโบฟานาวครับเหลือเวลาอีก
And it's Isco.
20 นาทีครับ ไม่นาน
Mark Roca.
ยัง0-0ครับ มาร์คโลกา อิสโก
Isco.
โอ้ยโดนกระแทกลูกนี้ ครับเป็นบอลของยูไนเต็ดบ้างครับคืนหลังมา
De Ligt.
ตั้งเกมกันใหม่ครับ แหมบุกไม่ขึ้นเลยครับยูไนเต็ดเจอกับเรอัลเบติส มาสลาวีครับแฮร์รี่แม็กควาย ยกมาลูกนี้จะให้เฟอร์นาวโอ้โห คนอิสโก้ เริ่มกันใหม่ครับ
Lo Celso.
โลเซโซ
And here's Bakambu.
บากัมบูครับ
Real Betis merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
อามัด ครับ มาสลา วี
It means an awful lot, obviously.
มาทาง ซ้ายครับเดลิก โอ้ไปไม่ได้ครับแมนยูไนเต็ด ก็ บุกไม่ขึ้นเลยครับโอ้ โหเอ้าจังหวะนี้ซักเซ
That'll annoy the manager. They're making themselves too predictable.
่ อ้าวจังหวะนี้หลุดแล้วครับโอ้โห
Ball.
เอามืออาเดียน ครับ
Look, this can still go either way.
10 นาทีสุดท้าย
It might be falling one way, but there's still time for some edge.
ครับโอ้จะหมดแล้วครับ ก็น่าจะ มีโอกาสได้หยุดโทษกันครับคู่นี้เอ้าอามัดฟาวครับจังหวะนี้
Been caught there, it's a foul.
เลเบเตสได้ฟรีคิกครับ โอ้จังหวะนี้อามัดเข้าพวดไปหน่อยครับนี่ครับโอ้โหไปเตะข้อเท้าเห็นเลย อามัดดิยาโลครับวันนี้ก็เล่นไม่ออกครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวเลยนะครับ10 นาทีสุดท้ายแล้ว เปลี่ยนตัวครับเอาลาสมุทฮอยลุนครับลงแทนเจอซัวเซิร์กเซ่ครับ เฮกตอร์บาเยรินครับลงแทนลูเบียลครับ แล้วก็โรดริเกสแทนเปราดครับโอ้
Bellerin. It's intriguingly poised for me, and players are thinking, well,
เลเบติส เปลี่ยน2 เลยครับ
Should we stay or should we go?
มาครับยกมาลูกนี้ครับ
I'd like to think fortune favours the brave,
เอาโขกมาลูก
and I'm urging to
นี้บากัมบูยิงแอนโทนีโอ้โห เกือบยิงทีมเก่าได้ครับแอนโทนี
Real let off.
ดูจังหวะนี้ครับยกกันไปยกกันมาครับดูครับ บากัมบู นี่ครับจ่ายมาที่แอนโทนีซัด เกี่ยวเสาออกไปครับแอนโทนีครับโอ้โห
The changes then in quick succession.
เกือบยิงทีมเก่าได้ครับ
Well, he's worked so hard for his side,
เอา เอเวล่าครับลงแทน
as you would expect, but
บากัมบูครับเปลี่ยนศูนย์
couldn't help notice that he was starting to labour a bit, so it's no surprise.
หน้าโอ้โหเบ ติสเปลี่ยน4 ตัวแล้วนะครับ โอ้โห ยูไนเต็ดนี่ ยังนิ่งกับดิวอยู่ครับเปลี่ยนแค่ฮอยลุนแค่ตัวเดียวครับ
Goes upfield.
ตำแหน่งอื่นเหมือนเดิมมาทิอุสคุนย่าครับ คุนย่ามาที่ดาโล
Bruno Fernandes, Diogo Dalot,
บรูโน่ เฟร์นันเดส โลมาโอ้ติดแขนครับเล่นต่อครับ
Matheus Cunha.
คุนย่าครับ มาที่ฮอยลุนลาสมูทฮอยลุนพลิกโอ้โหไม่ได้ครับติดโลเซลโซ อิสโก้ครับ
Wonder if
โรดิเกส
that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late-late steal here.
ขึ้นหลังมา 2 นาที ครับ น่าจะจบด้วยเสมอครับอาจมีจุดโทษให้ดูกันคู่นี้ โอ้มาที่เดลิกเตะออกมาครับ มาที่คุณย่าครับ
Matheus Cunha.
โอ้จังหวะนี้สุดขาพอดีครับ
Well, both sides
ทด2 นาทีครับโอ้โห
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for
0-0 ครับตอนนี้เป็นบอลบุกของ
one last fling.
เบติสมาบ้างครับขวามาที่เฮกตอร์เบเรยินครับ เบลินลูกนี้โยนโอ้ยจังหวะนี้ล้นไปหน่อยเบลินครับเรียบร้อยครับคุณย่าเตะทิ้งออกไปครับ จบเกมครับ 0-0 ครับโอ้โหต้องมาดวลจุดโทษกันครับเกมนี้โอ้โห ถือว่าสูสีมากๆครับก็มาลุ้นกันที่จุดโทษเลย
Look about it, Peter, but that's where it ends.
ยังทำอะไรกันไม่ ได้ครับ
I think this game has had a real lively feel, and I'm not ready to give up.
นักเตะทั้ง2 ทีมยังอยู่กัน ครบครับ มาดูจุดโทษกันครับสำหรับคู่นี้ มาครับ คนแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาเทอุสคุนย่าครับโดนกับอาเรียน โอ้ด้านหลังเป็นสแตนเชีย นี่ครับมาเทอุสคุนย่าครับในเกมก็มีโอกาสได้ จบครั้งหนึ่งครับโอ้โหแต่ไม่เข้าครับ มาครับลูกนี้ดวลถึงดีกาครับ คุนย่าครับ
It is so important to score the first one.
อยู่ที่บอลลูกนี้ครับวิ่งเข้ามา สัตว์ลูกนี้โอ้โหติดเซฟแอนเดียนครับโอ้โห
The keeper's done brilliantly to keep his eye on the ball, and it's a great save.
ยิงไม่เข้า ครับมาเทอุ สคุนย่า โอ้อาเดียนเซฟได้ครับ บาเยนดี้ครับเจอกับเอเว
Avila
ล่าครับ
focusing on where he puts it.
ลูกแรกของเบติส วิ่งเข้ามาสัตว์ลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปไหนก็ไม่รู้ครับโอ้โห
After the first round,
คนละทิศคนละทางครับคนที่2ยูไนเต็ดครับ
second man up.
เอมโบโม ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0ครับ
Great strike. He just
คนที่2ครับเป็นซินวาแม็กเซสครับ แหมย้ายมาตอนไหนครับตัวนี้ยิงเอ้าเบาเกินครับโอ้โหเด็กน้อยครับ นี้ลูกครึ่งไทยนะครับโอ้โห ลาสมุนฮอยลุนครับ คนที่3สัตว์ลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับยูไนเต็ดออกนำ2-0ครับโอ้โห คนที่3ครับแอนโทนีครับ แอนโทนีวิ่งเข้ามาสัตว์ลูกนี้เรียบร้อยครับแม่ไล่มาเป็น1-2ครับ คนนี้ครับ ดาโลครับยิงเพื่อนำ3-1ยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับเอาแล้วครับ เบติสคนที่4ครับยิงเข้าเพื่อตีเสมอครับเอสโกวิ่งเข้ามาซัดโอ้โหติดเซฟอีกแล้วครับ คนสุดท้ายของยูไนเต็ดครับยิงเข้าชนะเลยครับเป็นอามัด เดียโลครับ ยิงเข้าก็จะชนะทันทีครับ อามัดเดียโล ยิงมาครับลูกนี้ ยิงโอ้โหติดเซฟครับแม่ขามือเลย คนนี้ครับแม่ของเบติสครับ ต้องยิงให้เข้าครับเพื่อตีเสมอเท่านั้นครับ เป็นมาร์คโลกาครับโลคาวิ่งเข้ามาซัดครับ ยิงลูกนี้ออกครับโอ้โหเรียบร้อยครับยูไนเต็ดเอาชนะจุดโทษไปได้2-1ครับโอ้โห ก็เป็น super save ครับแหมจังหวะนี้โอ้โหเซฟจุดโทษกันมันมากๆครับ ก็เอาชนะจุดโทษไปครับ2-1ครับ จบเกมแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ครับโอกาสในเกมเนี่ย7-5 ครั้งนะครับ ก่อนจะจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again สวัสดีครับ